โอ้ ของแท้ตัวนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง LUNGLEE Gaming Channel นะครับผม วันนี้นะครับลุงลีมีกิจกรรมใหม่จะมานำเสนอ กิจกรรมนั้นมีชื่อว่า มือปืนไพ่ทาโร่นะครับ เอฟ ซี เราไปดูกันนะครับว่ากิจกรรมนี้มันเล่นยังไง ไปกันเลย โอเคนะครับ วิธีการนะครับ เอฟ ซี ไปที่หน้าแรกนะครับ เลือกมือปืนไพ่ทาโร่คลิกเลยนะครับ ตรงนี้นะ มาเรามาดูกันนะครับว่าเอ้ยแต่นี่ เอฟ ซี จะเห็นนะครับว่ากิจกรรมนี้ชูโรงด้วยตัวนี้นะครับเอ่อ skin สีทองของแคทเธอรีนนะครับผม หรือทุกคนอาจจะรู้จักในนามคัพเค้กนะครับ เอฟ ซี ถ้าใครอยากรู้ว่าคัพเค้กคือใครเป็นยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับที่หนังเรื่อง Arcane นะครับ ยังไงทุกคนก็น่าจะรู้จักดีนะครับ หนัง Arcane สนุกมากเลย ลุงยังชอบเลย ซึ่งวันนี้วันที่ ยี่สิบ ก็จะออกเขาเรียกว่าองค์ที่สามนะ ยังไงก็ไปดูกัน อยากรู้อยากรู้เลยว่าเอ็กโคจะออกมาตอนไหน นี่ลุงก็ชื่นชอบเอ็กโคเหมือนกันนะรอมาจากลีซินนะครับโอเคคราวนี้วิธีการก็ขอดูข้อมูลก่อนนะ กิจกรรมเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า นะครับผม ซึ่งวันนี้วันที่ ยี่สิบ นะ วันที่ลุงรีวิวกิจกรรม ก็หลักๆเลยก็ใช้ อาร์ พี ในการเลือกนะครับ ใช้ อาร์ พี เพื่อเปิดไพ่ทาโร่ขึ้นมา ซึ่ง อาร์ พี ที่ใช้จะเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เปิดก็ประมาณตีไป turn ละประมาณ แปด ครั้ง turn ครั้งแรกอ่ะเราจะใช้ อาร์ พี รวมทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง อาร์ พี นะครับ turn ต่อไปก็ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง จะเหมือนว่าเปิดครั้งแรกถูกหน่อย พอครั้งหลังๆก็จะแพงหน่อยนะครับผม ซึ่งไพ่ทาโร่มีทั้งหมด แปด ใบ ก็คือ แปด ใบต่อหนึ่ง turn เออเรามีโอกาสจะได้อะไรใน แปด ใบนี้ มีได้หนึ่งคริสตัลก็สองคริสตัลนะครับ แล้วก็ไอเทม Hextech Orb หนึ่งลูก แล้วก็เอ่อ Hextech สองอัน แล้วก็สุ่ม skin ระดับ ห้าร้อยยี่สิบถึงเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า อาร์ พี นะครับ ซึ่งก็คือ skin ระดับธรรมดานะครับ แล้วก็แล้วก็มีโอกาสได้ bag หรือแพ็คนะครับผมแปดคริสตัลสามารถแลกแพทริกแคทเธอรีน หรือแพทริกคัพเค้กนะครับ เอฟ ซี ก็คุณสามารถ reset ไพ่บนกระดานเมื่อไหร่ก็ได้ โดยใช้ อาร์ พี ไม่ต้องกังวลเพราะจำนวนของ Milestone จะไม่โดน reset โอเคนะครับ แต่การ reset ก็จะมี อาร์ พี ที่จ่ายนะครับผม ครั้งแรกก็ ยี่สิบเก้า ครั้งต่อไปก็ เก้าสิบเก้า แล้วก็ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เอฟ ซี โอเค โอเค ก็รายละเอียดก็ไม่มีอะไรเนาะ เรามาดูกันนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า ลุงนี่ยังไม่เคยเล่นเลยนะกิจกรรมนี้ แล้วก็โอเคล่ะ ลุงคิดว่าลุงจะจัดเขาแค่ turn เดียวเพียงพอนะ turn เดียวเพียงพอ turn เดียวก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง อาร์ พี นะครับ เอฟ ซี โอกาสที่ลุงใช้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง อาร์ พี โอกาสที่ลุงจะได้คือของพวกนี้ทั้งหมดนะครับ ถ้าใครอยากได้ skin ทองของคัพเค้กของเราเนี่ยนะครับผมก็จำเป็นจะต้องก็เฉลี่ยแล้วถ้าสมมุติว่าคนดวงจริงๆเลยนะ คือคนดวงไม่ไม่ดีจริงๆอ่ะ แล้วการันตีได้ skin คัพเค้กคัพเค้กสีทองเนี่ยใช้ อาร์ พี ไม่เกิน ห้าพั พันสี่ร้อยห้าสิบหก อาร์ พี ลุง confirm เลยว่าไม่เกิน ห้าพันสี่ร้อยหกสิบ อาร์ พี เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งคือเขาการันตีเลยว่าสาม turn เนี่ยคุณจะได้คริสตัลเก้าเม็ดแล้วไอ้ skin คัพเค้กสีทองเนี่ยมันใช้แค่สามมันใช้แค่แปดดังนั้นได้ชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี สาม turn นะสาม turn แล้วไม่มีดวงก็สาม turn คูณแปดครั้งก็ไปก็ประมาณ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก อาร์ พี ถ้าใครชื่นชอบที่อยากได้ skin ตัวนี้หรือว่าเป็น main หลักแล้วแบบอยากได้จริงๆก็เตรียม อาร์ พี ให้พร้อม ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก แต่ลุงคิดว่าอาจจะดวงดีนะอาจจะดวงดีอาจจะได้ได้แบบว่าเล่นสาม turn ก็จริงอ่ะแต่ turn แรกเราอาจจะเปิดไพ่แค่สามครั้ง turn ที่สองอาจจะสี่ครั้ง turn ที่สามอาจจะสองครั้งถูกไหมครับเพราะอย่างน้อย turn หนึ่งถ้าดวงดีจริงๆก็เปิดสองครั้งสองครั้งก็เท่าไหร่อ่ะแล้วบวกค่า reset ไปอีกก็ดูแล้วถ้าคุณดวงดีจริงๆก็ พันสามพัน อาร์ พี ก็ไม่น่าจะถึงนะอันนี้คือคนดวงดีจริงๆนะแต่ดูหน้าลุงดิเฮ้ยคนอย่างนี้มันหาดวงดีได้เหรอ เอฟ ซี ก็รู้นะหลายกิจกรรมนะมีประวัติลุงมีประวัตินะเรื่องกิจกรรมพวกนี้นะครับยังไงก็โอเคละเล่นกิจกรรมให้ เอฟ ซี ดูสนุกสนุกกันไปลุ้นกันไปนะครับผมจัดเลยไหมจัดเลยนะครับก็เลือกก่อนเลยก่อนอื่นเลือกก่อนเลยลุงเลือกนี่เลยครับ skin นี้เลือกไปงั้นเลือกไปเลยครับผมปุ๊บอ้าวอ้าวสุ่มแล้วสุ่มแล้วจำไม่ได้แล้วว่าอะไรลืมดูลืมดูไม่เป็นไรนะครับครั้งแรกลุงใช้ สี่สิบเก้า อาร์ พี ซึ่งมันเป็น turn แรก turn แรกมันจะเป็นโปรอยู่นะโอเคลุงจัดไปครั้งแรกดูซิว่าลุงจะได้คริสตัลไหมถ้าครั้งแรกลุงออกคริสตัลลุงว่าลุงเฮ้ยดวงมาว่ะอ่ะคริสตัล
โอ้ ของแท้ตัวนี้
คริสตัลลุยคริสตัลเอาเฮ้ยใช้ สี่สิบเก้า อาร์ พี เพื่อเปิดไพ่ใบนี้นะคะอ่ายืนยันติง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 คริสตัลโอ้ได้หนึ่ง orb นะครับ เอฟ ซี คริสตัลไม่ออกโอเคอ่ะต่อไปดูซิคริสตัลจะออกในไพ่ใบที่ไหนใบที่สองแล้วยันคริสตัลโอ้ยกุญแจใบที่สองคริสตัลก็ไม่ออกนะครับ เอฟ ซี ใบที่สามยืนยันโอ้โอเคอย่างน้อย skin ธรรมดาออกนะครับเป็น skin ธรรมดาออกทาโก้นะครับผมไปใบที่สามไม่ออกใบที่สี่ล่ะคริสตัลจะออกสักเม็ดหนึ่งไหมเนี่ยยืนยันโอ้ยใบที่สี่แล้วนะ เอฟ ซี ใบที่สี่แล้วคริสตัลยังไม่ออกใบที่สี่แล้วใบที่ห้าคริสตัลอ๋อคริสตัลออกมาหนึ่งเม็ดในใบที่ห้านะครับ เอฟ ซี เอ่อถ้าสมมุติว่าเราณถึงตรงเนี้ยเราสะสมคริสตัลใช่ไหมเราอยากจะไปเราต้องได้คริสตัลอันที่สองอ่ะถึงเราจะถึงเราจะควรจะ reset นะครับ เอฟ ซี ถึงเราจะควร reset โอเคเรามาลุ้นกันนะครับว่าคริสตัลใบจะออกใบที่เท่าไหร่ตอนนี้ลุงเปิดไปแล้วสี่ใบนะครับผมห้าใบเดี๋ยวใบที่หกคริสตัล โอ้ได้กล่องสองกล่อง ใบที่หกคริสตัลไม่ออกนะครับ เอฟ ซี ใบที่เจ็ดล่ะ ยืนยัน โอ้ยใบที่เจ็ดคริสตัลไม่ออกนะครับ เอฟ ซี สุดท้ายแล้วคริสตัลของลุงคือออกใบสุดท้ายนะครับ ซึ่งถือว่ากิจกรรมนี้ลุงเกลือนะ เพราะว่าลุงใช้ไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ได้คริสตัลมาแค่สามเม็ดเห็นไหม หนึ่ง สอง สามเม็ดยังไม่ได้ skin นี้ครับผม ถ้าอยากได้ก็ต้องเปิดไปเรื่อยๆอ่ะ เปิดจนกว่าเราจะเจอคริสตัลสีแดงนะครับ เอฟ ซี ดวงลุงดูท่าแล้วดูไม่มีไม่มีดวงเพราะว่าถ้าถ้ามีดวงคริสตัลมันต้องออกก่อนสามเม็ดมันต้องควรออกก่อนหนึ่งในแปดใบใช่ไหม เอฟ ซี นะมันควรออกก่อนหนึ่งในแปดใบแต่นี่มัน ออกใบสุดท้ายเลยคริสตัลสอง สองอันนะสองเม็ดออกใบสุดท้ายซึ่ง ลุงมะเกลือว่ะกินทองและดวงลุงไม่มีก็ไม่เป็นไรไว้กิจกรรมหน้าเผื่อมีกิจกรรมวนรวมมาอีกเราค่อยมาช่วงชิงคัพเค้กสีทองนะครับ เอฟ ซี ยังไงก็อย่าลืมนะถ้าเราครบสามคริสตัลแล้วเนี่ยเราต้องแลกของ Hextech นะมันเป็น milestone นะครับเพราะเราเปิดได้คริสตัลมาสามเม็ดแล้วเราได้ไหมประวัติลุงได้อะไรบ้างสรุปลุงใช้ไปทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง อาร์ พี นะครับ เอฟ ซี ก็ได้ของพวกนี้นะเราไปดูกันนะครับว่าของพวกนี้จะมีมูลค่ามากกว่า อาร์ พี ที่ลุงเสียไปหรือเปล่าครับ เอฟ ซี โอเคนะครับก็มาดู skin ก่อนนี่ได้ skin ตัวนี้ skin ตัวนี้ลุงตีไปประมาณห้าร้อยยี่สิบแล้วกันนะครับโอเคหลังจากนั้นเรามาดูของที่ได้ ของที่ได้ก็คือ orb หนึ่งลูกแล้วก็กระเป๋านะได้ Masterwork สองกล่อง Hextech สองกล่องนะครับ เอฟ ซี โอเคนะซึ่งคริสตัลสามเม็ดแลกอะไรไม่ได้เลยนะแลกอะไรไม่ได้นอกจากถ้าคุณอยากจะใช้คริสตัลในการแลกของคุณต้องไปต่อนะครับลุงลีไปต่อไหม อืมไม่ครับผม <laughs> ลุงไม่ไปต่อนะโอเคมาสรุปลุงจะเปิดกล่องสองกล่องนะกล่องธรรมดาสองกล่องนะครับแล้วก็เปิด orb หนึ่งลูกแล้วก็เปิดถุงนะครับเรามาดูของเล็กๆน้อยๆก่อนละกัน อ่า Hextech Chest หนึ่งกล่องกล่องแรกได้ลายโอ้ได้ชิ้นส่วนชิ้นส่วนอืม คุยเลยชิ้นส่วนแชมเปี้ยนนะครับซึ่งลุงบอกว่าถ้าได้ชิ้นส่วนแชมเปี้ยนในลุงว่าเกลือนะครับ เอฟ ซี เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้มันก็ได้แค่ B อ่ะ B มันก็ไม่ได้ กล่องที่สองของกิจกรรมโอเคยังได้ชิ้นส่วน skin นะลุงชอบ ลุงชอบคือเอาง่ายกล่องพวกนี้มันจะได้ทั้ง วอร์ดไอคอนชิ้นส่วน skin ชิ้นส่วนแชมเปี้ยนนะครับ เอฟ ซี ยังไงก็ขอให้ได้ชิ้นส่วน skin แล้วกันนะครับคราวนี้มาอันที่สองลุงเปิดไปเลยแล้วกันเปิดสองครั้ง อยากได้ชิ้นส่วน skin อ่ะ อู้ได้กล่องสองกล่องอู้ได้อู้ได้รอบเลยดูดิ เอฟ ซี มีสี่กล่องเอ้ยมีสี่อย่างอ่ะเปิดสองได้สี่อย่างนี่ถือว่าโอเคลุงโชคดีในการเปิด Master Work Chest นะครับอ่ะกล่องที่สอง โอเคกล่องที่สามอืมห้าร้อยยี่สิบห้า Orange Essence ไม่ค่อยชอบเลย มา โอ้ Yes ดีมาแล้วกันเอาเฮ้ยเออแล้วเปิดได้อีกสองครั้งใช่เพราะว่าเราเปิดสองกล่องแล้วได้กล่องอีกสองกล่องโอ้เหมือนเปิดฟรีสองกล่องเลยสุดๆอ่ะมาลุ้นกัน อีกต่อโอเคได้ชิ้นส่วน skin ระดับ Legacy ได้ Legacy นะครับ Legacy อ่าดีอยู่ดีอยู่จะได้เอาไปย่อยมาโอเคโอ้ได้ดัสได้ Dark Star นะครับ epic นะครับโอเคเลยตอนนี้ก็ง่ายๆแล้วถ้าดูง่ายๆแล้วนะตอนนี้ลุงสามารถสุ่ม skin ได้หนึ่ง skin แล้วนะครับก็มีสามชิ้นส่วน skin เย่โอเคหลังจากนั้นลุงเปิด orb นะครับ เอฟ ซี ลุยกันโอ้ยโอ้ยโอ้ตกใจอ่ะคราวนี้เรามาเปิดนี่เลยถุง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 เวอร์เหรอถุงเวอร์นี่มีโอกาสได้อะไรเนี่ยโอเคได้ชิ้นส่วน skin ห้าชิ้นเลยเยี่ยมมากห้าชิ้นเรามาลุ้นกันนะครับว่าลุงจะได้อะไรห้าหรือสามลุยโอเคลุงได้ห้าถูกใจมากถูกใจมากนะครับผมเพราะว่าได้ห้าชิ้นส่วน skin นี้ถือว่าสุดยอดเลยนะเรามีโอกาสเอาไปย่อยได้นะครับผมอ่ะ skin อะไร epic ที่สอง epic อันที่สามโอเค skin ธรรมดาอันที่สี่ epic อีกแล้วอันนี้โอ้ย legendary ชิ้นส่วน skin legendary ออกสองครั้งเลยนะครับสองอันเลยนะในกิจกรรมนี้งั้นมาละเข้าสู่หมวดไฮไลท์ของลุงหมวดที่ลุงชอบที่สุดคือการสุ่มชิ้นส่วน skin นะครับซึ่งเรามาวิเคราะห์แล้วนะครับ เอฟ ซี ชิ้นส่วน skin ที่ลุงสามารถสุ่มได้มีกี่ชิ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าชิ้นดังนั้นเก้าชิ้นใช่ไหมลุงจะได้ skin สาม skin เลย skin ถาวรสาม skin เลยโอ้โหไปจะขนาดนั้นนะครับโอเคดังนั้นลุงไม่ย่อยแล้วลุงจัดเลยจัดเลยนี่เลยครับใครไม่เคยเอาชิ้นส่วน skin ระดับดี Legendary มาย่อยหรือลุงเดี๋ยวยูเดี๋ยวลุงย่อยให้ดูนะครับ เอฟ ซี หายใจอ่ะโอ้โหสองเม็ดเลยไม่แดงสองเม็ดย่อยอ่ะถ้าคนอื่นเห็นนะลุงโง่เปล่าเนี่ยลุงโง่นะชิ้นส่วน skin ระดับ Legendary นะครับลุงลุงเอาอะไรคิดแล้วไงอ่ะเอ้ <laughs> ขอโทษนะครับ เอฟ ซี เราสนุกสนุกลุงไม่ซีเรียสอะไรเรื่องนี้อยู่แล้วดังนั้นลุงก็เลยจัด epic ไปด้วยนะครับอาวอน skin นี้ เอฟ ซี เรามาลุ้นกันว่าจะได้ skin ระดับ Legendary ไหมเพราะลุงเอา Legendary สองเม็ดนะชิ้นส่วน skin Legendary สองเม็ดมาสุ่มมันควรจะได้ Legendary นะถ้าได้เกลือนี่จอมีแตกนะ เอฟ ซี <laughs> ล้อเล่นโอเคลุ้นกันมาเขาดาวสามสองสองนี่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 หนึ่งตึกตึกตึก Legendary โอเคอย่างน้อยยังได้ skin epic skin ถาวรนะครับถือว่าโอเคเลย skin ที่สอง skin ถาวรที่สองลุงจะได้อะไรลุงขอเอา epic สุ่ม epic เลยนะครับผม epic สามอันก็เรามาดูกันนะครับว่าลุงจะได้ skin ระดับ Legendary ไหม skin ระดับ Legendary คือคือคือติ๊ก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  โอเค เฮ้ยยังได้ skin epic อะเฮ้ย skin นี้ถือสวยนะโอเว่นนะ เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ skin สุดท้าย สุ่ม skin สุดท้ายของลุง จะออกอะไร Legendary จะออกไหม เอฟ ซี Legendary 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 สิ เฮ้ เฮ้ย ดีใจเกอร์ โอเค ไม่เป็นไร เอฟ ซี อย่างน้อยเราได้ Battle Boss แบนมานะครับผม ก็เป็น skin ระดับ epic อีกแล้วนะ เอฟ ซี โอ้ยดวงลุงดีมากเลยได้ epic แล้วสาม epic เลยนะในการสุ่มสุ่ม skin นะครับ เอฟ ซี เรามาดูผลสรุปเลยนะครับ ผลประกอบการผลประกอบการจากกิจกรรมนี้ก็คือได้อีโมมาหนึ่งอันก็คือ Tell me more นะครับ แล้วก็ skin ระดับ epic มา สาม อัน แล้วก็ skin ธรรมดามา หนึ่ง อัน ซึ่งลุงใช้ อาร์ พี ไปทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง อาร์ พี ลุงได้ skin มา สี่ skin นะครับ ซึ่ง skin ธรรมดา หนึ่ง skin ระดับ epic สาม skin รวมมูลค่า skin แล้วทั้ง สี่ อันนี้คือ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ อาร์ พี เลยนะ เอฟ ซี สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ อาร์ พี ถือว่าลุงก็โอเคกับกิจกรรมนี้เลยนะครับเนี่ยกิจกรรมมือปืนไพ่ทาโร่นะครับเนี่ยลุงได้ skin มาตั้ง สี่ skin แล้วก็มูลค่า skin รวมตั้ง สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ อาร์ พี นะครับผมโอเคละลุงขอจบกิจกรรมมือปืนไพ่ทาโร่ไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดี แล้วก็เอออย่าลืมนะ ยังไงก็ฝากติดตามลุงด้วยนะครับ ถ้าใครชื่นชอบให้ลุงมารีวิวกิจกรรมแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ลุงด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้า bye bye ครับผม สวัสดีครับ โชคดีครับ เอฟ ซี อย่าเกื้อมึงลุงนะครับผม
Finally, the challenge.
โอ้ ของแท้ตัวนี้